สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมโอ Monaliza Channel นะครับผมวันนี้ผมก็มีเซตไอเทมมาแนะนำนะครับก็คือสกัดนะครับผมได้ไปลองเล่นมาแล้วครับเล่นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับผมได้ไปทดสอบแล้วก็ไปลองเล่นมาว่ามันจะใช้ได้ในสถานการณ์จริง ๆ หรือเปล่านะครับก็สรุปว่าผมคิดว่ามันใช้ได้นะครับผมก็แบบนั่งทำกับเพื่อนแล้วก็แบบนั่งคิดเปลี่ยนวิธีแบบว่าไอเทมไหนมันจะดีสุดอะไรอย่างนี้ก็ได้ไปลองมานะครับก็รู้สึกว่าเซตไอเทมเนี้ยมันน่าจะเจ๋งเป้งจริงๆนะครับเจ๋งเป้งในระดับหนึ่งนะครับก็จะไม่บอกว่าเจ๋งเป้งที่สุดแล้วกันนะเผื่อแบบคนอื่นเขาก็ทำไง get ไปก็เดี๋ยวมันจะไปดูแบบนั้นก็เดี๋ยวผมก็จะแบบแนวทางแล้วกันอ่ะพูดว่าแนวทางให้น้องๆได้ไปลองใช้ดูนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันใช้แบบใช้งานได้อะมันไม่ได้แย่นะครับแล้วก็แบบว่าดีด้วยนะตัวมันอะแรงอยู่แล้วในตัวใช่ไหม get ปะมันเลยไม่จำเป็นต้องพึ่งของไอเทม damage เลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าไอเทมมันเป็นยังไงนะครับสำหรับสกัดนี่นะครับผมจริงๆ อันสุดท้ายอะครับไม่จำเป็นต้องออกก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าเป็นตายเกิดหรือไม่ก็อันนี้อาจจะเป็นไอเทมนี้นะครับ เพราะว่าที่ผมไปลองมา มันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันคุ้มค่าขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบว่ามันแรงเพราะอันนี้นะอะไรประมาณเนี้ยสมุดเขียวอะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงเพราะอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันแรงด้วยตัวมันเองแบบ passive skill หรือ passive กับ skill ของมันอยู่แล้วมันแรงด้วย skill ของมันอยู่แล้วครับผมรู้สึกว่า 5 ไอเทมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะโอเคกับสกัดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับ Mantle of Ra นะครับได้พลังชีวิต 1,000 แล้วก็เกราะอีก 225 นะครับแล้วก็ได้เนี่ย 60 ฟื้นฟูพลังชีวิต 5 วิก็คือได้ฟื้นฟูขึ้นไปอีกตอนเราแบบเข้าไปนัวอะไรอย่างนี้นะครับแบบมันก็จะได้เลือดเด้งขึ้นมา แล้วก็ไกอาก็ได้เลือดได้ต้านเวทออกมาแทนทอย ผมรู้สึกว่าตัวมันค่อนข้าง max HP เยอะก็เลยไม่จำเป็นต้องออกทอยเต็มๆ เพราะว่าเราจะมาเอาเลือดจากไกอาแทนไกอามันจะออกแล้วไม่ได้เลือด และอันนี้ได้ความเร็วเคลื่อนที่อีก 5 ด้วยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็เนี่ยเมื่อโดนโจมตีจะฟื้นฟูนะครับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมา Shield of Loss นะครับที่ผมออก Shield of Loss ก็เพราะว่าตัวสกัดอ่ะมันเป็นตัวที่ไม่ใช่ว่าแบบตุ้มเดียวแล้วไปหวันนะ get ป่ะมันต้องตีด้วยผมที่ผมเล่นมานะผมรู้สึกจริง ๆ แบบถึงจะออกยังไงมันก็ต้องตีแบบตีก่อนสัก 2 ทีถึง 3 ทีแล้วก็ค่อยตุ้มมันถึงจะตายก็เลยเอา Shield of Loss มาเพื่อแบบล้วง carry ตอน carry มันตีเราอะไรเงี้ยมันจะติด slow แล้วมันจะหนียาก get ไหมพอ carry ติด slow แล้วมันจะหนียากปุ๊บเราก็จะมีโอกาสได้ตีมันเพิ่มขึ้นประมาณสัก 2-3 ทีตามที่เราต้องการ ก็เลยผมคิดว่า Shield of Loss ก็เป็นถือว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับในสกัดนะ แล้วก็ amulet เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวมันให้ stat ดีตรงเลือด 2,000 พลังชีวิต 2,000อ่ะพอผมออกไอเทมถึงชิ้นเนี้ยเลือดในเกมผมก็จะประมาณ 17,000 17,000เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นฮีโร่ที่เลือดเยอะที่สุดในเกมแล้วณตอนนี้นะผมคิดว่าไม่รู้ว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเลือดถึงแบบเกิน 16,000 17,000อะไรเงี้ยประมาณนี้นะพอถึงไอเทมชิ้นเนี้ยเลือดก็ประมาณ 17,000แล้วก็คือแบบเราสามารถเข้าไปนัว carry 1-1 ได้แน่นอน 1 ตัวการันตีเลยนะถ้าเรามี flicker นะครับผมแต่ส่วนชิ้นสุดท้ายอ่ะผมคิดว่าออกเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบอาจจะออกเป็นของเวทก็ได้เผื่อคนอยากได้ damage จริงๆนะครับแต่ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องออกของเวทก็ได้ออกแท้งล้วนอย่างนี้เลยครับมันแรงจริงๆครับไปลองเล่นดูได้นะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บไปลองเล่นเลยจริงๆมันแรงจริงๆครับสามารถตบได้เกือบทุกตัวนะครับเรื่อง rune ผมใส่ rune นี้นะผมใส่ rune Golden Body 10 เม็ดแล้วก็ Protect 10 เม็ดนะครับแล้วก็ผมใส่ Prowess 5 เม็ดแล้วก็ Strength 5 เม็ดนะครับเพื่อที่จะเอาความเร็วโจมตีด้วยมันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่าสกัดมันเลือดเยอะอยู่แล้วแหละครับถ้าเราออกไอเทมเซตนี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะเอาแบบมีเจาะเกาะเวทต้นเกมนิดๆ get ป่ะมีแบบเจาะเกาะเวทเข้ามานิดๆไม่เยอะมากกิมมิกนิดหน่อยแล้วก็มีความเร็วโจมตีในการตีสู้คนหน่อยตอน trade มันต้อง trade สู้อยู่แล้วไงใช่ป่ะเข้าใจป่ะตอนตีอ่ะมันมีจังหวะที่เราได้ตีธรรมดาก่อนกันอยู่แล้วไว้จริงๆนะในเลนนะที่ผมไปเล่นมานะครับก็จะประมาณนี้นะใส่ตามก็ได้หรือใครจะใส่โปรเวท10 เม็ดเลยก็ได้นะครับแต่ผมจะใส่อย่างละ5นะไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเข้าไปในเกมเลือดผมเยอะอยู่แล้วไงต่อมาเรื่องพลังแฝงนะครับนี่นะครับ Forest Wanderer นะครับก็คือไอเขียวๆตีแล้วติด slow นะครับเพื่อที่จะเอามาไล่ทุบไล่ทุบยิ่งเราพอมีติด Forest ติด Shield of Loss ที่ผมออกมาอีกก็คือมันจะเดินไม่ออกแน่นอนอยู่แล้วล่ะเพราะ carry ส่วนมากจะไม่ค่อยออกรองเท้าต้าน CC จะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็จะเอา Q แล้วได้เลือด mana มานะครับแล้วก็อันนี้ก็บวกพลังโจมตีปกติก็จะประมาณนี้นะครับตามรูปเลยนะครับที่ผมออกก็เดี๋ยวถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงดูในคลิปนี้ก่อนก็ได้ครับค่อยไปเล่นเองนะครับผมก็ฝากดูคลิปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันในเกมนะครับไปดูก่อนได้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงมันใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมไปดูกันในเกม เข้าคลิปก่อนเลยละกันไอเรือมาหายไปไหนวะ มันซาวกระแทกหูจัดเมื่อกี้ ฮัลโหลมันอยากดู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 เอาเลือดมาแลกเอาเลือดมาแลกกับความอยากดูมึงอะ มันอยากเห็นนะมันอยากได้อยู่นะมันยังอยากได้อยู่ มันพุ่งไปแล้วต้องเสีย flicker ผมบอกเลยจังหวะเนี้ยแตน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  <laughs> หมัดเอาจริง ไปแล้วจ้า นี่ไง wave บัตรเดียวอยู่หมด wave เลย <laughs> เดี๋ยวมามันชอบอยากรู้อยากเห็นนะ ต้องจัดให้มันซะหน่อยนะ มันยังอยากรู้อยู่มันยังอยากรู้อยู่มันยังเอามันติด JJ อย่างนี้เอารอดเฉย กีฬาน่าจะเก็บงานได้นะ กีฬาไม่ ได้แน่ กีฬาเล่นไม่เป็นนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยซ้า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 ยเฮ้ย นี่ไงโดนไปดิ โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิหน้าสั่นนะหน้าสั่นนะน่ะเหวออยู่นะ นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ โดนไปซี่โดนไปซี่โดนไปซี่แป๊บเดียวเลือดเต็มแป๊บเดียวเลือดเต็มไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลดูสิตีดอกนึงอ่ะถ้าคลิปตัวหนึ่งได้เลือด200กว่าก็พอใจ ก็ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านอ่ะเดี๋ยวมานี่มันชอบมันชอบมันชอบรับ damage มันชอบมันชอบมาสิมาสิ เดี๋ยวเพื่อนมาแล้วกัน อย่าเอาเพื่อนมาละกัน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 อุสระเงียอุสระเงีย โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอาลิงมาแต่ผมไม่น่าไล่มันด้วยแหละมันลึกไปอ่ะเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรหรอก สอนเชิงให้มันดู มาละผมได้กรอบไฟนี่ผมจะโหดจัดเคลียร์คลิปไวด้วยแต่มันก็ไวอยู่แล้วนี่หว่า เอ้ยวันเดอร์ตาวันเดอร์ฟิกบัคโอ้โหรอดอย่างปาฏิหาริย์ช็อตนี้ ผมจะไปดักไอเนียวมะนะ ชอบเดินทางเสี่ยงมันชอบเดินทางเบี่ยงมันก็ต้องเสี่ยงเป็นธรรมดา แน่รอดมึงรอดไป ทีมผมแบบ โหดจัดระยำซ้ำเลย อะไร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 ทำเพื่อนผมเหรอทำเพื่อนผมเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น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  เขาเรียกว่าหลอกล่อเฉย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 ใจเย็นใจเย็นเอาดิวิ่งตามกูมาดิ กูสวนนะเว้ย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 เฮ้ยอย่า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  ไม่น่าเลยเฮ้ยแต่ได้อยู่ชัดดาวสวย แม่งแบบคำนวณผิดไปนิดนึงงั้นมันตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมาเปรี้ยวกับบอมกูเลยเอาจะเอาหรือไงฮะ จะเอาหรือไงมึงไม่จำเหรอสองตัวเมื่อกี้มึงไม่จำหรือไงมึงอยากมีตัวที่สามใช่ไหมมึงแทงกูสิไม่กล้าไม่กล้าอายุน้อย100 โลนะเว้ยกูอะตัวไหนตัวไหนอะตัวไหนอะตัวไหนจะเอาอะ ตัวไหนจะเอาอะตัวไหนจะเอาอะตัวนี้จะเอาไหมล่ะตัวนี้จะเอาไหมล่ะตัวนี้จะเอาไหมล่ะเขาเรียกว่าเผื่อมันหนีเมื่อกี้ฟิกไว้ก่อนเผื่อมันหนี เฮ้ยมาจ้ามาจ้าทำไร เฮ้ยเอาดิเอ้ยเอ้ยไวโอเลตบ้าปะเนี่ย เฮ้ยบ้าปะเนี่ยบ้าเหรอ บ้าพลังเหรอบ้าพลังเหรอ โอ้อมได้อีกมันไม่มีติมันไม่มีติเพื่อนฆ่ามันเลยฆ่ามัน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  ฆ่ามัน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  ฆ่ามันสวยโอ้ยอย่างนี้ GG บอกเลยสกัดรวยอย่างนี้ GG อย่างนี้ GG อย่าให้พี่มีของไอ้น้องถ้ามึงรู้ว่ากูสักอะไรมึงจะไม่เล่นอย่างนี้อ้าวไอ้ลิงจะเอา ไอ้ลิงจะเอาไอ้ลิงจะเอาเหรอไอ้ลิงจะเอาเหรอไอ้ลิงจะเอาเหรอ ทุบไปดิลงพื้นอันนี้ลงพื้นอันนี้ลงพื้นเอ้า โอ้ยโอ้โหเพื่อนมันช่วยอ่ะดูดิ รับไปเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ทั้งจุ๊บทั้งท่านหนึ่งทั้งอันติก็คือไม่ลดอ่ะไม่สกิดตีคีฟก็เลือดเต็มอ่ะ ต้องให้ลิงแบบมึงต้องให้ลิงอ่ะไอ้เชี่ยไป ตีมันตายหมดเลย ให้ลิงมันได้มีปากมีเสียงหน่อยดิจนไปวะลิงอ่ะสู้เลย
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ไวเลตเอาแล้ววะ ไวเลตมันชอบม้วนหน้าจังวะเอาทีมกูตายหมดปะเนี่ย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เอา เร็วมากับกูดิมากับกูดิเมื่อกี้มึงแอคเหรอเมื่อกี้มึงแอคเหรอเมื่อกี้มึงแอคเหรอฮะมึงดูป้อมตีกูดิมึงเห็นไหม
An enemy has been defeated.
มึงเห็น damage ไหมเห็น damage ไหมมึงเห็น damage มึงต้องวิ่งแล้วจังหวะนี้มึงต้องวิ่งแล้ว <laughs> กูต่อให้มึงเฉยๆแหละลิงน่าจะมาแน่ๆเลยวะ นี่ไงลิงมา
An enemy has been defeated.
ลิงมา ลิงมาลิงมาลิงมาแล้วทำไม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 กี้กูขอกี้หน่อยกูขอกี้หน่อยกูขอกี้หน่อย
An ally has been defeated.
เอาเพไหมเอาเพไหมจังหวะนี้เอาเพไหมเอาเพไหมจะเอาเพเหรอจะเอาเพเหรอ
Onslaught.
จะเอาเพเหรอกูดูออกจะเอาเพเหรอจะพุ่งสวนกูกูรู้ไอ้น้อง นี่มึงรอดูตรงนี้มึงรอดูตรงนี้มึงจับกล้องเลยมึงจับกล้องเลย อ่ะพุ่งไปแล้วหนึ่งพุ่งไปแล้วหนึ่งพุ่งไปแล้วหนึ่งเหลืออีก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 หนึ่งมาดิมาดิมาดิโอ้ยยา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  น้องมาดิวิ่งไวกว่าเว้ย เล่นไม่เก่งหรอกเน้นเล่นเยอะโอ้มาแล้วซอยเทพซอยเทพ มาเพื่อนมา เฮ้ยปิดดิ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  เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอตับหนึ่งได้ไหมโอ้โหไม่ให้ ตันโดนเดมัสด้วย เราคองกอกันดีกว่าเฮ้ยอย่าตายนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยลาวิวอ้าวลาวิวเสียชีวิตจังหวะนี้ โอ้โหมันรวยแล้วเพื่อน มันไล่มาว่ะเอาปะเอาได้นะเว้ยมาดิ ทีมไปไหนอะ เกี่ยวมันดิ มันสปินมันอติหมดแล้วโอเค เอาวันเดอร์โอ้โหแอบเหงานี่หว่า ไปเพื่อน โอ้บาจ้าเสียชีวิตชัวร์จังหวะนี้
An ally has been defeated.
ชัดเจน เอาดิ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  เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิอุ้ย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  ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้สวยมาดิเฮ้ย
Defeated.
เหมือนเก้งอะเหมือนเก้งอะมาดิเฮ้ย
An enemy has been defeated.
พอพอพอสวยใช้ได้
Your team has destroyed a
ใช้ได้รีเลือดอยู่รีเลือดอยู่แป๊บนึงดูเลือดเด้งดูเลือดเด้งดูเลือดเด้งโอ้โหอย่างก๊อต700 800ทีละ800วิละ800นี่ไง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 โดนไปตบหนึ่งเมื่อกี้โดนไปตบหนึ่ง จบเลยเหรอจบเลยเหรอจบเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นดิใจเย็นดิฆ่าก่อนเฮ้ยฆ่าก่อนเฮ้ยเอา แล้วมึง แล้วมึงแล้วมึง แล้วมึงแล้วมึงไม่ดีแล้วแบบเนี้ยไม่ดีแล้วเพื่อน ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ก็นึกว่าจะสตรีมเมอร์สามทาง โอ้ดูเลือดเด้งดิ นี่ก็เดินจากหน้าบ้านเขามาตรงนี้นะเนี่ยเลือดเกือบเต็ม ไม่ต้องเสียเวลา warp บอกเลย item นี้ เฮ้ยโดนโดนออกขวานิดนึงอ้าวสวยอย่างนี้เจ๊งกูบอกเลยเจ๊ง เดี๋ยวมาก็ได้เดี๋ยวมาก็ได้เอาติดเหรอ มาดิมาดิมาดิ มาดิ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 เฮ้ย ไวโอเลตไวโอเลตเฮ้ยแม่งอโลเดี๋ยวไม่ออกเลยว่ะ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยทำไมเป็นกูเนี่ย แม่งเอ้ยทำไมเป็นกูวะ แป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็เต็มแล้วขอแป๊บนึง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  ขอแป๊บนึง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 หิวแสงเหรอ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  เอส ธรรมดาจริงตัวเนี้ย ไม่ธรรมดาจริงเลยนะครับสกัดเซตเนี้ยผมบอกว่าเลยมันโหดจริงๆนะผมเล่นมาประมาณ4 ชั่วโมงติดอะผมเล่นแต่สกัดแล้วก็เซตเนี้ยประมาณ4 ชั่วโมงติดนะจริงๆนะแบบเพื่อมันทดลองดูว่ามันใช้ได้จริงไหมนะผมรู้สึกว่ามันใช้ได้นะครับดู damage ดิ ไอ้สมุดเขียวอะตัดไปก่อนเลยนะครับผมเพิ่งได้ตอนจบเกมเลยนะครับผมมันไม่ได้แบบวัด damage มาจากสมุดเขียวเลยนะแบบมัน damage มาจาก passive มันล้วนๆเลยกับ skill ของมันนะครับแล้วก็ ออก item เซตเนี้ยมันจะถึกมากๆเลยนะครับแล้วแบบมันจะเข้าๆออกได้เราเล่นชุดหนึ่งเราออกเราเล่นชุดหนึ่งเราออก get ปะก็ประมาณนี้ที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับคือแบบออกไปรีเลือดแป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วยืนเฉยๆอะหรือว่าไปตี creep ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับดู damage ดิ damage เยอะกว่า carry อะดูค่าพลังผมดิรับเท่า roam อะแต่ damage ผมสามารถทำได้มากกว่า carry อะก็เซตนี้นะครับบอกต่อนะบอกเลยโหดจัดๆนะครับผมมันใช้ได้จริงนะนี่ผมเปิดให้ดูเลยว่าผมไปทดลองมาแล้วจริงๆนะครับไม่ได้โม้ดูนะนี่ ดู เห็นไหม ตั้งแต่4 ทุ่มอ่ะตอนนี้ก็ตี 1:30ตี 2แล้วก็ไปทดลองมาให้แล้วนะครับว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับไม่ได้โม้นะครับผมก็เอาลองไปลองใช้กันดูได้นะครับผมของดีบอกต่อ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย